สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกทุกท่าน Morning Brief เช้านี้ ผมตั้งใจมาเวลาตีสี่เป๊ะๆเลยเนาะ เพราะตัวเองตามดูอยู่วันนี้รู้สึกว่า อ่า จริงๆ ไม่ค่อยกล้าเสียงดังมากเพราะว่าคุณลูกสาวนอนอยู่เนาะ อ่า วันนี้ตลาดมันอยู่ในจุดที่ สามารถไปได้หลายทิศทางแล้วก็เป็นได้เป็นไปได้ทั้งแบบ ธรรมดาแล้วก็เป็นไปเป็นไปได้ทั้งแบบโหดๆนะ แล้วผมเองก็อยู่ในสถานะว่าง ก็เลย ดูละเอียดนิดนึง แล้วก็ต้องบอกว่าดูยากนิดนึงด้วยนะครับผม เดี๋ยวตีสี่หนึ่งนาทีมันจะเริ่ม ผมต้องการดูว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้ากับสิบเนี่ยมันจะขยับขึ้นเยอะแค่ไหน รวมทั้ง Bollinger Band กลางของกราฟ day ด้วยนะฮะ โซนนี้ไม่ใช่ โอเค มาละตีสี่ตีสี่หนึ่งนาที โอ้ กระโดดขึ้นมาเกือบชนกันเลยเนาะ นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ตั้งใจดู น่าสนใจ <laughs> อ่า โอเค จะเห็นว่าตีเส้นค่อนข้างเยอะเนาะ เอาให้ดูนี่เลยภาพกราฟ day นะครับผมนี่ เอ้า ผมยังไม่ได้ปิดสักหน่อย อ๋อ เมล โอเค เมล confirm daily confirm สังเกตดูกราฟ day ของ อี ยู นะฮะ Euro ยู เอส โซนนี้นี่ก็ ที่ผ่านมาเป็นขาขาลงมาอย่างยาวนาน แล้วก็ตรงเนี้ย ณ โซนนี้นะครับ เมื่อวานก็ถือว่าปิด เมื่อวานถือว่าปิด ยืนเหนือ Bollinger Band ได้เนาะ band กลางนะครับผม จากตรงเนี้ยมันมีโอกาสความเป็นไปได้ ทั้งสองรูปแบบคือ รูปแบบที่โหดๆนะหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อันนี้เป็นกราฟกราฟ day เนาะ นะครับผม แต่หลักๆผมจะดูที่กราฟสี่ชั่วโมง นี่เป็นโซนที่ผมตั้งตั้งต้องรอ buy ไว้ของวันนี้นะ แต่เดี๋ยวอาจจะมีการขยับนิดนึงขอผมดูก่อน นี่ผมก็ดูไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนี่แหละ อืม ยาก ยากจริงๆวันนี้ตัดสินใจยากมากเลย แล้วเผอิญว่าไม่มีสถานะคงค้างข้ามมาซะด้วย อืม ถ้าอยากได้มากๆอาจจะต้องมีการขยับ แนวซื้อมาแถวๆเส้นห้าเส้นสิบนี่แหละ นะครับ รูปแบบแต่รูปแบบห่วงว่ามันจะกระชากขึ้นไปก่อนเนาะ กระชากขึ้นไปหาเส้นนี้ก่อน แล้วค่อยย่อ ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะ ผมจะตกรถ ตกรถชั่วคราว อันนี้ตกรถนานหรอก ระบบผมไม่มีตกรถนาน แต่ช่วงนี้ได้กำไรทุกวันไง <laughs> ก็เลยก็เลยอ่า ก็เลยยังอยากจะได้ทุกวันต่อไปนะครับ เมื่อวานเมื่อวานสถานะคงค้างมาสามแล้วระหว่างวันเราก็ตั้ง buy แต่ match แค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ ไปดูที่กราฟสี่ชั่วโมง เมื่อวานผมมา นี่แหละ ผมมาจบขายขายหมดตั้งตั้ง buy ไว้แล้วก็ขายหมดแถวๆช่วงหกโมงเย็นเนาะ นะครับผม แล้วทีนี้พอสถานะว่างก็วาวุ่นนิดหน่อย โอเค ที่ตั้งมาตรงนี้ก็คือ ตรงกับที่คาดไว้เนาะเป็นกรอบแบนกลางของกราฟสี่ชั่วโมง นะครับสังเกตเนาะ ก็ ทำไมวันนี้มันถึงดูยาก เพราะความเป็นไปได้ วันนี้ดูกราฟสี่ชั่วโมงก่อนนะโอเค เห็นทุกเส้นไหม ทุกเส้นมีความหมายหมดแล้วครับผม ไม่ได้ตีเล่นๆนะ แต่ว่าการที่จะมีเส้น เยอะขนาดนี้มันไม่จำเป็นต้องตีเยอะขนาดนี้ทุกวัน มันแล้วแต่ แล้วแต่ช่วง แล้วแต่วัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันดูยาก แล้วมันก็มีความเป็นไปได้ หลากหลายรูปแบบมาก ทั้งแบบ แคบๆ แกว่งขึ้นแคบๆ แล้วก็ลงมาแคบๆ แล้วก็แกว่งลงก่อน แล้วก็แคบๆ แล้วค่อยขึ้นแคบๆ ไปจนถึงแกว่งลงแรงๆเลย หรือว่าแกว่งขึ้นแรงๆเลยก็ได้นะครับ อย่างอันเนี้ย รูปแบบสังเกตนะครับ มีดับ มี double top อยู่ตรงนี้สองอัน ถ้ามัน active นี่คือลงแรง และเป็นโซนเดียวกับ Bollinger Band ล่างของกราฟสี่ชั่วโมง ถามว่ามันจะเหวี่ยงขนาดนี้เป็นไปได้ไหม วันนี้เป็นไปได้ เป็นไปได้ครับ วันนี้กับวันพรุ่งนี้รวมกันก็ได้นะสองวัน หรือ นี่กรณีแกว่งแกว่งแรงๆนะ ซึ่ง กรณีอีกอันหนึ่งคือเป็นหัว แล้วก็ไหล่ขวาแล้วก็ตีขึ้นไปได้เลย ตีขึ้นไปจบแนวนี้ได้เลย นะครับผม ไปทำให้สุดสุดรูปแบบนะครับ หัวและไหล่หรือตัว V แล้วแต่คนเรียกนะ แล้วแต่คนดู เพราะฉะนั้นโซน การแกว่งจากจุดเนี้ย ไม่ว่าจะขึ้น หรือว่าลงมาข้างล่างเนี่ย โซนอย่างนี้คือเล่นแบบโหดและแรงเป็นไปได้ นะครับ แต่เท่าที่ดูตอนนี้ถ้าจะขึ้นอาจจะ ชนเส้นนี้ก่อนนะ น่าจะวันเดียวน่าจะไม่ถึงเส้นบน นะครับ วันนี้เต็มที่น่าจะเป็นเส้นนี้ เส้นแดง เส้นบน เส้นแนวโน้มที่ลงมานี้นะฮะ เส้นนี้ วันนี้เต็มที่คิดว่าน่าจะตรงนี้ ก็ยังเยอะอยู่ดีนะ ประมาณ หกเจ็ดร้อย จุดนะครับ โซนลง ก็ ประมาณพันจุด ถ้าจะลงโหดๆก็พันจุด ถ้าจะขึ้นก็ประมาณ ก็ประมาณเกือบเกือบพันจุดเหมือนกัน พันปี๊บนะครับผม หรือก็แค่แกว่งแคบๆ มาแค่เส้น Bollinger อันนี้เป็นกราฟ week เนาะ ถ้าไปดูกราฟ week จะเห็น ผม เป็นแนวกราฟออก เป็นแนวกราฟ week เป็นเส้นห้าแล้วก็เส้นสิบในกราฟ week นะครับผม เส้นห้า เส้นสิบแล้วก็ Bollinger Band บนของกราฟ day สามเส้นนี้นะสีฟ้า เอานี่อะไรนี่เป็นมันละโอเค มีความหมายหมดนะผมไม่ได้ตีเล่นๆนะ อย่างเมื่อวานนี้ผมก็ตั้งขายแถวๆนี้ใช่ไหมแถวๆ หนึ่งจุดศูนย์หกหนึ่ง กว่าๆนะครับผม ก็มีตั้งขายอยู่แต่ว่าสุดท้ายผมก็ดึงลงมาแถวๆ หนึ่งจุดศูนย์หกศูนย์เจ็ด ที่ผม match สูงสุดราคาเมื่อวานคือ หนึ่งจุดศูนย์หกศูนย์เจ็ด แล้วก็ช่วงดึกมันวิ่งขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หกสอง นะครับผม เพราะเราไม่ได้ตามดูแล้ว แล้วก็ขายเป็นไปให้หมดหกโมงเย็น ไม่เหลือสัญญาเดียวผมก็เลย match ทิ้งไปเลยเนาะ คือมันขึ้นมากินที่ผมตั้ง ที พี ไว้ แล้วก็เหลือหนึ่งสัญญาก็เลยขายทิ้งไปเลย เพราะว่าไม่ว่างไปเที่ยวอยู่ นะครับ กลับมานี่ เมื่อกี้อาจจะพูดรวมๆมาแล้วนะวันนี้นะ ความเป็นไปได้มันค่อนข้างดูยากนิดนึง ส่วนตัวผมตอนนี้เนื่องจากสถานะว่างแล้วยังไงตอนนี้หน้ากลับมาที่กราฟ day ของเราก่อน มันกำลังจะสร้างแนวโน้มขาขึ้นแล้วเนาะ แต่ยังไม่ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นโดยเต็มที่นะ แนวโน้มขาขึ้นเต็มที่มันอยู่ในกราฟสี่ชั่วโมงครับ สังเกตนะ ระบบระบุแนวโน้มของเรานะ หลังจากมันขึ้นมายืนเส้นห้ากับสิบได้แล้วเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่โซนนี้นะ ตั้งแต่โซนนี้นะครับผม ในกราฟสี่ชั่วโมง ยังไม่หลุดเส้นห้ากับสิบอีกเลยนะครับ เห็นว่ามันยังไม่หลุดเส้นห้ากับสิบอีกเลย เพราะฉะนั้นแนวโน้มในกราฟสี่ชั่วโมงมันเกิดขึ้นแล้ว และมันอาจกำลังจะผลักดัน ถ้ามันขึ้นต่อเนื่องเนี่ย แนวโน้มจะถูกส่งไปในกราฟ day นะครับ ระบบระบุระบบระบุแนวโน้มของเรานะ แล้วก็การ up time frame ของเรานะ แนวโน้มจากกราฟสี่ชั่วโมงจะถูกส่งไปกราฟ day อีกทีนะ กราฟสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้ามันขึ้นต่อเนื่องรักษาเส้นห้าและสิบได้ต่อเนื่อง เป้ามันก็จะอยู่บนนี้นะครับ จะแกว่งขึ้นโดยไม่หลุดเส้นห้าและสิบนะครับ หรือหลุด ชั่วคราวแต่ก็จะกลับมายืนปิดเหนือเส้นห้าและสิบได้ นะครับ ระบบระบุแนวโน้มของเรา ถ้าในกรณีนี้ การขึ้นของมันเนี่ยจะถ่าง Bollinger Band ขึ้นไปเรื่อยๆ และจะส่งเข้าไปสู่กราฟ day นะครับ และกราฟ day เส้นห้าจะตัดเส้น band กลางขึ้นไป แล้วก็ จะตัดเส้นแนวโน้มขาลงลงมา ซึ่งมันคือเส้นนี้นะ แต่พอ กราฟของ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ย ถ้ามันเรา เราขีดเส้นไว้นี่ที่ time frame ของ สี่ ชั่วโมง มันก็จะยืนที่ สี่ ชั่วโมง นี่เส้นนี้ ผมถึงพูดถึงเส้นนี้นะ เส้นนี้เป็นเส้นเก่าแล้วแต่ผมยังเก็บไว้อยู่ เส้นนี้เป็นเส้นเก่าแล้ว เพราะมันเป็นแนวรับชั่วคราวอยู่นะครับ เส้นนี้นะ เส้นนี้นะครับผม เส้นนี้นะ เส้นแดงนี้นะ เส้นแดงบนแล้วกัน มันเท่ากับเส้นนี้ อืม มันเท่ากับแนวโน้มเส้นนี้ของอันนี้ ผมเอานี้ออกก็ได้รบกวน แต่ผมต้องขยับใหม่เพราะผมยังยืนยืนนอยืนยืนหลักอยู่ที่กราฟกราฟสี่ชั่วโมงอยู่ ผมยังถือว่ากราฟสี่ชั่วโมง กราฟ day มันยังไม่ได้เกิดรูปแบบ แต่เนี้ยมันสามารถเบรกตรงนี้ได้ไง นี่ นะครับผมเส้นห้าตัด Bollinger Band กลางและราคาตัดเส้นแนวโน้มขาขึ้นไอ้ขาลงลงมาได้นะกับเส้นแนวโน้มมาถึงจะเกิดเป็นรูปแบบของกราฟ เป็นรูปแบบมีแนวโน้มของกราฟ day เนาะ ตัดผ่านเส้นนี้ได้แล้วก็สามารถยืนเส้นห้าและสิบได้ต่อเนื่องก็จะกลายเป็นรูปแบบ มีแนวโน้มของกราฟ day นะครับและอาจจะวิ่งยาวเป็น V ขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับผม หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่หรือมันจะเผยเผยโฉมที่หลัง นะแต่ว่าตอนนี้ในกราฟ day ยังไม่ถือว่ามีรูปแบบยังไม่ถือว่ามีแนวโน้มชัดเจนแนวโน้มชัดเจนจะอยู่ที่สี่ชั่วโมงนะครับ แล้วดูว่าเขาจะส่งไปเป็นมีแนวโน้มในกราฟ day ได้หรือเปล่านะครับ สมมติกราฟวิ่งมาตรงนี้แล้วก็มีการย่อ ย่อลงมานะ อาจจะย่อมาแล้วไม่ได้ยืนเส้นห้าเส้นสิบในกราฟสี่ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะกลับมาเป็น sideway แคบๆแล้วก็อาจจะเป็นการทำรูปแบบซ้ำๆนะครับผม ตอนนี้ยังระบุไม่ได้ระบุได้แค่ว่ากราฟสี่ชั่วโมงมีแนวโน้มไปแล้วนะครับผมแต่แนวโน้มอาจจะสุด สุดที่ ที่ Bollinger Band กลางของกราฟ day ก็ได้นะครับ แนวโน้มยังไม่สุกสุดไปในกราฟ day อาจจะงงนิดหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่กล้าพูดเสียงดังด้วย นะครับ เอาเป็นว่า พูดถึงเรื่องแนวโน้มและการ up time frame ระหว่างสี่ชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมงเนาะ สี่ชั่วโมงมีแนวโน้มแล้วสี่ชั่ว สี่ชั่วโมงมีแนวโน้มแล้วแต่กราฟ day ของเราในระบบเรานะยังไม่ถือว่ามีแนวโน้มนะครับ นะครับ ถ้ามันถ้ามันจบ แค่สี่ชั่วโมงนะครับมันอาจจะเป็นการ sideway แกว่งกว้างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bollinger Band บน กลางล่างหรือว่าแค่กลางเฉยๆก็ตาม นะครับ วันนี้สำหรับผมเลยดูยากนิดนึงผมเลยตั้ง buy ไว้แถวๆโซนนี้ Bollinger Band กลางของกราฟสี่ชั่วโมง นะครับ ก็ถ้ามันลงมาก็ ก็ match ก็โอเค ก็หวังว่าถ้ามันจะลงจะไม่ลงรูปแบบนี้นะนี่ก็ห่วงอยู่เหมือนกัน ยอมรับว่าห่วงแล้วก็วันนี้ก็ไม่อยู่วันนี้ไปดูหนัง นะครับ อืม งงไหมอ่ะ งงแหละรู้ <laughs> เพราะยังไม่เข้าใจระบบเพราะ อ่าระบบระบบระบบแนวโน้มที่ผมลงไว้ก็ยังไม่ครบถ้วน ทุกคลิปเนาะน่าจะจบภายภายในวันสองวันนี้ นะครับ กว่าเพื่อนๆจะ ได้ระบบเทรดของผมไปหมดก็อีกประมาณ สองสาม วันนี้แหละนะครับแล้วกว่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดอีก นะครับ เอาเป็นว่า เล่าให้ฟังแล้วกันวันนี้ผมก็จะตั้ง ตั้งอยู่แนวนี้แต่ขยับได้ไหมขยับได้ ถ้าถามใจตอนนี้ ใจก็กลัวตกรถใจหนึ่งก็กลัวตกรถใจหนึ่งก็กลัวว่า มันจะย่อแรงนะครับ สองจิตสองใจวันนี้บอกบอกตรงๆว่ายอมรับว่านี้สองจิตสองใจ เดี๋ยวเส้นแนวโน้มผมจะขยับมาเป็น ในใช้ใช้เป็นกราฟสี่ชั่วโมงเป็นหลักเนาะอันนี้เมื่อกี้แค่ทำให้ดูในกราฟ day ว่าเส้นแนวโน้มที่กดมาตรงนี้ ถ้ามันเบรกก็คือวิ่งแรงเนาะ ส่งก็จะขึ้นไปหานี่แหละถ้ามันเบรกได้เนาะแต่ต้องเบรกเส้นแดงนี่นะเบรกเส้นแนวโน้ม อี เอ็ม เอ ห้า ตัด Bollinger Band กลาง สัญญาณที่หนึ่งแล้วก็ตัด ราคาตัดเส้นแนวโน้มขึ้น นะครับ จบสองสัญญาณนี้แล้วก็ราคายืนเส้นห้าและสิบก็จะเกิดแนวโน้ม ในกราฟ day ของเรา นะครับ ก็ส่วนตัวก็กลัวมันจะวิ่งแรงวิ่งหนีตอนนี้ไม่มีสัญญาก็จะไม่มีไม่มีสัญญาถือไว้เลยก็จะห่วงตกรถ แต่จะไปเคาะเลยก็ ก็กลัวมันลงแรงอีกเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะก้ำกึ่งนิดนึง แต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วล่ะ ราคา ห้า กับ Bollinger Band กำลังจะวิ่งชนกัน แต่คิดว่าณนาทีนี้นะ ราคาผมตั้งอยู่ที่กราฟสี่ชั่วโมงถือว่าโอเคแล้วไม่น่าเกลียดละ วันนี้คงปิด อ่า ตั้งทิ้งตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวก็คงต้องไปนอนพักผ่อนแล้ว นะครับ โอเค สิบประมาณสิบกว่านาทีนะตั้งแต่ตีสี่ ก็คลิปนี้ มอร์นิ่งบรีฟ เช้านี้ก็ยาวหน่อย แล้วก็พูดเยอะหน่อยอาจจะงงแต่จริงๆมีเนื้อหาเยอะนะครับ คลิปนี้เนื้อหาเยอะถ้าเพื่อนๆรู้จักระบบแนวโน้มของผมนะ โอเคสวัสดีครับ